I believe I can fly.
ท่านผู้ชมครับการนับ blow count ของเข็มนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะทราบรายละเอียดว่าเข็มนั้นเริ่มรับน้ำหนักได้เพียงพอหรือยังที่จะเข้าสู่โครงการหยุดตอกของเข็มนะครับ ในที่นี้เราจะผมจะขออนุญาตเสนอแล้วก็เกี่ยวกับเป็นเสาเข็มตอกแล้วกันนะฮะสมมุติว่าเข็มตอกนั้นเป็นเข็มรูปสี่เหลี่ยมนะฮะขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ยาว สิบ เมตรแล้วกันนะฮะ blow count เป็นการนับเข็มระยะที่ สิบ ฟุตสุดท้ายหรือ สาม เมตรสุดท้ายครับท่านผู้ชม สมมติว่าเข็มตอกรูปสี่เหลี่ยมขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ยาว สิบ เมตรนะฮะก็คือเมื่อเราตอกลงไปแล้วเนี่ย คงเหลือไว้ สาม เมตร ก็คือตอกลงไปที่ เจ็ด เมตร เหลือไว้ที่ สิบ ฟุตสุดท้ายท่านผู้ชม หรือ สาม เมตรสุดท้าย นั่นคือเราจะนำไป ในการที่จะทดสอบการนับของเข็มว่าถึงจุดที่จะรับน้ำหนักเพียงพอหรือยังนะครับ นั่นคือ blow count blow B L O W count C O U N T นะฮะ blow ก็คือการตอก count ก็คือการนับจำนวนนับ blow count ก็คือการนับ ของ การตอกเสาเข็มนั่นเองนะครับ ลองเปรียบเทียบตามมาเลยครับ ส่วนเข็มที่ผมพูดถึงนะฮะเป็นเข็มสี่เหลี่ยม สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะฮะยาว สิบ เมตรนะฮะเมื่อเริ่มที่จะทำการตอกเราก็คงจะต้องทำการวัดระยะก่อนนะที่ปลายเข็ม สิบ ฟุตสุดท้ายหรือ สาม เมตรท่านผู้ชมเราก็ต้องใช้ตลับเมตรวัดเลยนะฮะก็ทุก สามสิบ เซน สามสิบ เซนนะฮะตั้งแต่เมตรที่เจ็ดนะเจ็ดไปแปดไปเก้าไปสิบ สาม เมตรสุดท้ายที่ทุก ทุกฟุตทุกฟุตทุกฟุตก็จะครบ สิบ ฟุตพอดีหรือ สาม เมตรนะฮะ เมื่อทำการตอกเสาเข็มลงมาจนถึง สิบ ฟุตสุดท้ายหรือ สาม เมตรแล้วนะฮะก็คือจะต้องเริ่มทำการนับตามรายการที่คำนวณไว้ท่านผู้ชม ถ้าตามรายการออกแบบหรือคู่มือการตรวจของ blow count ของนักเข็มระบุว่า จำนวน blow count อยู่ที่ หกสิบ ครั้งท่านผู้ชมก็คงจะต้องเริ่มทำการนับฟุตแรกเลยนะครับว่าได้จำนวน หกสิบ ครั้งหรือไม่ สมมตินะครับท่านผู้ชมตามมาเลยนะฮะผมจะนำเสนอช้าๆสมมติว่าฟุตแรกที่ เริ่มทำการตอกนะฮะ ก็ ระยะยกตุ้มนะฮะน้ำหนักตุ้มนะฮะตามรายการคำนวณนะฮะเมื่อตอกที่ฟุตแรกนะฮะปรากฏว่าครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนฟุตแรกลงไปนะฮะก็คือ สามสิบ เซนในฟุตแรกนับได้ สี่สิบ ครั้งก็แสดงว่าตามรายการคำนวณเนี่ยห้าสิบ ครั้งแต่ฟุตแรกนับได้แค่ สี่สิบ ครั้งแสดงว่ายังไม่เพียงพอนะท่านผู้ชมลองไปดูฟุตสองตอกต่อแล้วก็นับด้วยนะ ฟุตที่สองตอกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบฟุตที่สองปรากฏว่านับได้ สี่สิบห้า ครั้งก็แสดงว่าเข็มนั้นยังรับน้ำหนักไม่เพียงพอตามรายการที่ รับน้ำหนักได้ตามรายการคำนวณนะครับ ก็คงจะต้องลองดูที่ฟุตที่สามนะฮะนับต่อเลยท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรื่อยๆ จนจบฟุตที่สามปรากฏว่านับได้ ห้าสิบ ครั้ง อ้าว อยู่ตามรายการคำนวณได้พอดี ท่านผู้ชมอาจจะต้องลองไปครั้งหนึ่งเป็นฟุตที่สี่ก็ได้ว่ามันจะจริงหรือไม่ ลองดูที่ฟุตที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปเรื่อย ฟุตที่สี่ปรากฏว่านับได้ ห้าสิบห้า ครั้ง ก็แสดงว่าจำนวนนับเนี่ยเยอะมากขึ้นเข็มจึงจะลงนะ แสดงว่าเข็มเริ่มรับน้ำหนักอยู่ตัวแล้วท่านผู้ชมนะฮะ นั่นก็คือสามารถที่จะหยุด หยุดการตอกได้ นี่คือ blow count blow count เป็นการนับเช็คคร่าวๆของการรับรับน้ำหนักของเข็มว่าการตอกของเข็มเนี่ยอยู่ในชั้นดินที่สามารถรับน้ำหนักได้ จากการคำนวณนะท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะมีรายการคำนวณออกมา แล้วก็นำไปสู่ในการนับ blow count สิบ ฟุตสุดท้ายนะครับ เริ่มนับนะฮะ นับแต่ละครั้งแต่ละฟุตแต่ละฟุตจนจำนวนนับได้เท่ากันหรือได้มากกว่านิดๆนะฮะในค่าการออกแบบจึงหยุดการนับ blow count ได้ ค่อยเข้าไปสู่รายการต่อไปนะฮะซึ่งก็จะผมก็อาจจะเสนอในคลิปต่อไปเป็นรายการอื่นนี่คือ blow count ท่านผู้ชมนะฮะง่ายแล้วก็สะดวกถ้าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดเป็นมือใหม่ในการเช็คจำนวน blow count นะฮะยังไม่ทราบละเอียดก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ หรือเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผม หรือโทรสอบถามได้ยินดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะหรือ add ไลน์ของผมได้นะฮะของผมมีเป็น add ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ก็คือ add ไลน์เป็นเบอร์โทรของผมอดุลนี่เองท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถ้าเผื่อเรานับ blow count ได้ตามจำนวนที่ต้องการหรือตามรายการคำนวณแล้ว ควรที่จะหยุดต่อต่อนะครับ เพื่อที่เข้าสู่ของเทคนิคของงานต่อไป ซึ่งผมอาจจะเสนอในในคลิปครั้งต่อไปนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมของงานก่อสร้างเราเลือดสีเดียวกันนะฮะใส่ใจในรายละเอียดของก่อสร้างนะครับ รักในงานที่เราทำแล้วก็ทำในงานที่เรารักนะครับ ก็พบกับซุปดุลในคลิปต่อไปกับเทคนิคก่อสร้างนะครับ กับสบายสไตล์ดุลสวัสดีครับ